มาเบิ่งตลาดนัดพี่น้อง ตลาดนัดชุมชน บ้านเลิงถ่อน หนองหญ้าไซ อันนี้แผงผักพี่น้อง อันนี้แผงหมู หมูสดๆ โลละ 120 อันนี้ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ อันนี้มันหยัง ลูกชิ้นปิ้ง ขนม มีหมู
25 น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเข้มข้นเลยค่ะ เลือกดูก่อนได้ค่ะ ได้นะคะ
ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ นิวเจเนอเรชั่น มาขนมไทยออมสิน ไปดูขนมไทยออมสิน อ๋อ ขนมไทยออมสิน เดี๋ยวเอาอันนี้ อันนี้ เดี๋ยวใส่เอา เดี๋ยวมาเอาขนมไทย เอาลอดช่อง
คือออมอิ่ม อันนี้เป็นออมสิน
ออมอิ่ม เออ ออมอิ่ม พูดผิด ไม่ใช่ออมสิน โทษที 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 ขนม ขนม อ๋อ 20 บาท
กินในกรอบ
ฮะ
กินในกรอบ
ในกรอบ เอานี้บ่ กระเพาะ เอาเท่านั้น
เอาแต่
เอาถุงนึงบ่ ถุง หรือเป็น
เอานี่ อันนี้
อันนี้รวมเดียวบ่
ผสมเดียว
ผสมเดียว อันนี้ผสมเดียวบ่
เอาอยู่บ่
เอา โอเค โอเค เอาผสมเดียวบ่
อ๋อ อันนี้ก็มี เอานั่นน่ะบ่ แล้วแต่ ห้า
เอานี่ เอานี้ เอานี้ 20 อันนี้
เอาแบบเด้อ
เอานี้คนหนึ่ง เจ้าเอาอยู่บ่
เอาขวดนึงค่ะ
หมกฮวกพี่น้อง หมกฮวก 20 บาท
เอาอยู่บ่
บ่
อันนี้มันไม่เหวอ่ะ มันคือไม่เหวใช่ไหม มันคือไม่ขึ้นมา เอาลงเอ้ย
กินขนม
ถ้วยที่มันตักถ้วยโพดอย่างนี้ไหม
เอาขนมถ้วยกระแซบด้วยเอา
ไปแช่เย็นค่ะ ฮะ
20 บาท
แฮมรสเหรอ
เดี๋ยวดู มีอะไรผัดซีอิ๊ว มาม่า เอานี้ โอเคเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เอามี อันนี้ข้าวปั้นด้วยอันนี้มายองเนส
ไก่
อะไร นั่นนี่ โตฮิโกะไก่กุ้ง
น้องบิวเคยกินอันนี้บ้าง
มาดูถั่วแระญี่ปุ่นพี่น้องถั่วแระญี่ปุ่นอิดามาเมะ
อันนี้อร่อย
ข้าวเหนียวทุเรียน
อันนี้อร่อย
หาของหวาน
อันนี้อร่อย ถ้ากินร้อนๆอันนี้อร่อย ไก่
ไก่
ไก่ทอดเออหมูทอดกระเทียม
หมูทอด หมูทอดกระเทียมหมูทอดกระเทียม
อันนี้อร่อยกินทอดร้อน
ดูอาหารแช่แข็งประเทศไทยน่ากินนะ40 บาท45 บาท เอาไปจ่ายตังค์
อุ้ย เว็บไหมคะเว็บอันนี้ เว็บ
6 รายการ 7 ชิ้นนะครับส่วนลด2 บาทเหลือ103
ถึงเวลาน้องบอสจ่ายตังค์บัตรสมาชิกแล้วได้เท่าไหร่เอ่ย
ส่วนลด13 บาทนะคะ
ของกระจุบกระจิบทั้งหมดเท่าไหร่
105
157 บาทพี่น้องสุดคุ้มน่ากิน
3 รายการ 3 ชิ้นส่วนลด
แต่ บอกว่าใช่ไหม หมูที่แบบว่าไหม้ใช่ไหม ชอบไหม มันมาผสมกัน หมู ว่า ก็คือรสชาติโอเค